นี่ไงนี่ นะครับตอนนี้ใครมีเหรียญแบบนี้บล็อกที่ผมเก็บมีคนบอกนะโอ้โหบล็อกนี้เก็บได้เยอะแล้วไม่ใช่บล็อกนี้เลยสักทีเนี่ยตอนนี้ถ้าใครมีนะผมขึ้นราคาให้เพราะว่าประกาศซื้อเหรียญละ 40,000 ตั้งแต่ตอนมีประเด็นเนี่ยไม่เคยได้ซื้อเลยผมเพิ่มให้เป็นเหรียญละ 80,000 แล้วกัน เนี่ยฉะนั้นน่ะผมบอกนะครับใครที่บอกว่าเหรียญบล็อกนี้เก๊อะ คุณไม่มีประโยชน์นะเพราะเขาไม่ซื้อคุณไม่ได้ตังค์ แต่ใครที่มีเหรียญบล็อกนี้เอามาขายผมได้ตังค์นะ นี่ผมทำประโยชน์แล้วคนที่ เป็นพิษเพราะเศรษฐกิจ ไปหาเหรียญบล็อกนี้มาขายผมได้ตังค์ไปใช้แบ่งเบาภาระครอบครัวดีกว่า คุณไม่แปลกใจเหรอครับ4 ปีแล้วทำไมเหรียญเก๊หามาขายผมไม่ได้อะถ้ามันเก๊นะป่านนี้มีคนหามาขายผมจนผมอะล่มจมไปแล้วเอาโถเหรียญละ 40,000 เนี่ยนะถ้าเก๊นี่100 เหรียญเท่าไหร่4 ล้านนะ ถูกไหม เนี่ยแล้วก็ตอนเนี้ย 40,000 เนี่ยหามา4 ปีไม่ได้ขึ้นให้เป็น 80,000 แบ่งผมดีกว่าครับเอาง่ายๆเหรียญนี้มีคนเอาเบนซ์มาขอแลกผมด้วย นะครับ แล้วเหรียญนี้ผมบอกเลยนะ มีอยู่อีกเหรียญหนึ่งนะผมขอซื้อแต่แกคงไม่ขาย เฮียติวัดไซ เฮียติวัดไซมีเหรียญนี้นะ และเฮียติวัดไซบอกอะไรกูไม่ขายเพราะกูก็คิดว่ามันแท้ไง <laughs> นะใครไปบุกเหรียญเฮียติวัดไซมาขายผมได้นะผมซื้อให้ 90,000 แล้วกันนี่ให้ค่าตามอีก 10,000 ผมรอนานแล้วนะครับ นะอาจารย์ให้ผมเก่งขึ้นครับคุณโชคชัยนะฮะ แต่ที่แน่ๆแอดมินฝากบล็อกด้วยนะเขาจะได้นะคือผมอะเขาเรียกอะไรนะ ถามว่าคุณมีความสำคัญต่อชีวิตผมเนี่ยไม่มีความสำคัญเลยแล้วก็มิควรที่จะได้ นะสิ่งที่ผมมอบให้ด้วย นายพี่จอร์จคิงเนี่ยตอนนี้ผมขึ้นราคาให้เป็น 80,000 แล้วนะเท่าตัว ถามว่าถ้าเหรียญเก๊เนี่ยใครดูเก๊จะไปสนใจอะไรอะไม่ได้ตังค์อะเจอเหรียญนี้มาขายผมดีแล้วคนที่ส่งเหรียญบอกว่าเป็นอ้างว่าเป็นบล็อกเนี้ยมาตาม inbox นู่นนี่นะไม่เคยใช่เลย ทำไมเหรียญบล็อกนี้จึงคมชัดกว่าและเหมือนกว่าเหรียญบล็อกที่เล่นกันอยู่หลายๆล้าน คุณไม่แปลกใจเหรอ คุณไม่แปลกใจเหรอ นะครับ แล้วคุณสิ่งที่คุณน่าแปลกใจมากกว่าคืออะไรรู้ไหมฮะ ผมอยากให้กลับไปถามคนที่บอกว่าเหรียญนี้เก๊อะว่าทุกวันนี้กล้าตอบว่าเก๊ไหมดีกว่า <laughs> นะครับอ่ะโอเค ใช่พี่จอยจริงลูกค้าเฮียตีด้วยถามเฮียตีดิว่าเหรียญเนี้ยเฮียตีขายไหมเนี่ยผมนะถ้าขายผมมีราคาให้ 90,000 นะครับ เฮียตีนี่เขาเรียกว่าถ้าพูดถึงว่าเซียนพระในตำนานนะ ที่ถามว่าใครนะเก่งรอบด้านน่ะ เฮียตีวัดไซนะ เฮียตีวัดไซเนี่ยรู้ดินชินผง เล่นได้ทุกอย่าง สมัยก่อนอ่ะบางคนน่ะถ้าเป็นเซียนเหรียญเล่นเหรียญอย่างเดียว บางคนเป็นเซียนผงเล่นผงอย่างเดียว แต่เฮียตีวัดไซเนี่ยถือว่าตอนนั้นนะถือว่าเป็นยอดมนุษย์ในท่าพระจันทร์ คือเล่นได้ทุกอย่างดินชินผง นะครับ นะฮะโอ้โหนะฮะพระเนี่ยช่วยเอามาคืนผมหน่อยนะไอ้ผมคืนอ่ะคืนผมเนี่ย42 ล้านเนี่ยนะครับขอบคุณที่เอามาคืนเพราะตอนนี้ผมขายไปจนผมมีพระขนาดเนี้ยคุณเห็นไหม จนผมมีตลาดพระจนผมมีสนามบอลน่ะ นะครับ แต่มันเจ็บตรงที่เขาลองคืนเรา42 ล้านได้ไงเขาก็เลยลองคืน60 ล้านบ้างไง หักเขา30% ยังไม่รู้ว่าคืนตังค์เขาหมดหรือยังเลย อันนี้เป็นเรื่องขำๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องขำๆนะเขาคืนมีเจ้าหนึ่งคืนผมอะ13 ล้าน13 ล้านนะ หลายเจ้าตอนนั้นนะครับผมก็คืนไปหมดแล้ว42 ล้านแต่เขาคืนผม13 ล้านแต่เขาคืนอีกเจ้าหนึ่ง60 ล้าน นะครับผมไม่หักเลยแม้แต่บาทเดียวนะแต่นั้นหัก30ยังไม่รู้คืนหมดหรือยังเลย <laughs> นะครับ อ้าวนะ มาเถอะนะครับนะก็หามาขายผมได้เนี่ยก็ถือว่าคุณก็ได้ตังค์ไงอะไรที่คนเขาดูเก๊อะคุณจะไปสนใจทำไมอะถ้าใครบอกว่าสภาวะเศรษฐกิจยิ่งแย่เนี่ยคุณหาเหรียญบล็อกนี้มาขายผมคุณได้ตังค์ถือว่าผมช่วยสังคมด้วยนะ ครับถือว่าผมช่วยสังคมด้วยนะ
ใช่
ใครอยากได้ตังค์นะผ่อนบ้านผ่อนรถหลายๆหมื่นเนี่ยตัวคุณเองก็เหมือนกันนะไปหาเหรียญบล็อกนี้มาขายผมถ้าหามาได้เนี่ยถูกป่ะผมประกาศรับซื้อคุณได้ตังค์ด้วยนะ
ใช่
อย่ามีแต่คำพูดดิมีเหรียญมาคุยกันดีกว่า ถ้ามีเหรียญมาคุยกันเนี่ยนะครับ คุณก็จะได้สบายใจด้วยได้ตังค์ด้วย เนี่ยโอ้แต่ขี้เกียจพูดแล้วมันเก่าไปแล้ว มันเก่าขนาดว่า4 ปีเนี่ย จนคนเขารู้หมดแล้วเพราะอะไร <laughs> นะฮะเอาง่ายๆนะเซียนที่บอกว่าเก๊ทุกวันนี้นะ คลิปที่ค้างไว้อะมันจะเป็นยาพิษกลับไปทำร้ายตัวเขาเองนะผมจะบอกให้ นะคนยิ่งรักผมมากเท่าไหร่คนจะยิ่งเกลียดเขามากเท่านั้นผมจะบอกให้ นะครับ ธรรมดา นะครับ ก็นะฮะเป็นเรื่องปกติครับแต่ผมก็รับตอบคำถามทุกคนเพราะว่าพอเราไม่ได้หวัง อะไรมากมายนะครับเราอยากทำให้คนดูพระเป็นเพราะทางเดียวอ่ะที่จะทำให้วงการพระมาอยู่ได้คือคนต้องดูพระเป็นเท่านั้นนะครับผมจะบอกให้ นะครับเพราะทุกวันนี้คนจะเข็ดกับการเสียเงินแล้วไม่ได้ตามโฆษณาชวนเชื่อ นะผมจะบอกให้นะฮะทางเดียวนะครับก็คือทำให้คนดูพระเป็นนะครับก็ถึงบอกไงว่าเวลาดูพระ นะครับ เขาเลยนะ ให้ใช้ประชามติ ผมถามจริงๆอ่ะ เวลาคุณไปรักษาไปหาหมอเก่งๆอ่ะคุณใช้ประชามติไหม ถ้าใช้ประชามติตัดสินพระแท้เกได้นะผมไปจ้างเนี่ยครับลงแรงงานต่างด้าวมายกมือหมดเลย <laughs> ถูกไหมคือพระเครื่องเนี่ยผมบอกสมัยก่อนนะคนดูเก๊20 คน ถ้าเซียนตัวจริงคนเดียวมาดูแล้วซื้อไปเขาจะรู้ทันทีว่าเหรียญนี้แท้ แล้วเขาก็จะไปนั่งซุบซิบกันว่าเฮ้ย เขาก็จะไปนั่ง เนี่ย
คนที่มาบ่นในไลฟ์เราพี่ดูสภาพหนังหน้าเลยพี่
ทำไมอ่ะ
คุณทันใบเล่พี่
อ๋อนะอ๋อ
จะให้เขาดูโปรไฟล์หน่อยคุณทันใบเล่
โอเค อ๋อไอ้ค่ะอ๋อ
ให้ดูโปรไฟล์คุณทันใบเล่ดู
โอเคโอ้ยนี่โค้ชเซียนในตำนาน
โคเซียทำนานดูหนังหน้าเลย
ท่านแบบโค้ชเซียนในตำนานอย่างเงี้ยต้องเล่นพระมาไม่ต่ำกว่า40 ปี
โอ
ใช่พี่ดูหน้า
้
อ้าวจริงๆเนี่ยต้องเล่นพระมาไม่ต่ำกว่า40 ปีจริงๆ
โตมันหน้าม่วงดู
เขาต้องเล่นพระมาไม่ต่ำกว่า40 ปีเชื่อผมดิ
ทันใบเล่
นะครับ
น้อง
เฮ้ยนี่ต้องเซียนในตำนานเนี่ยหญิงต้องเล่นพระไม่ต่ำกว่า40 ปีผมบอกเลยนะครับ นะฮะอ้าวนะครับ ก็ง่ายๆนะผมมาช่วยเหลือสังคมพระเครื่องเดี๋ยวให้ดูอีกที นะฮะ นี่ นะ ช่วยเหลือสังคมพระเครื่องด้วยนะครับโดยการที่ ไปหามาแล้วมาแลกตังค์ นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยหาตังค์ซื้อมอไซค์ได้คันเลยนะ 80,000 นี้ซื้อมอไซค์ได้คันเลยนะผมจะบอกให้ นะครับ อ๋อเล่นพระใช่45 ปีผมแน่นอนเนี่ยง่ายๆนะ เล่นพระอย่างต่ำ45 ปีเนี่ยเซียนพระผมบอกเลย
ใช่
สุดยอดนะครับ แต่บางทีถ้าบัตรประชาชนเกิดมาไม่ถึง15นี่คือหลอกตัวเองได้เหมือนกัน <laughs> นะครับอ่ะโอเคขอบคุณครับคุณทันนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูอะไรแล้วทำให้คุณไม่สบายใจได้ นะครับขอบคุณนะที่เข้ามารับชมข้อมูลนะแล้วก็นะครับทำให้ตัวเองไม่สบายใจได้นะครับ ขนขึ้นยัง ขนนี่คือขนอะไรอ่ะ เขาหมายถึงขนอะไรขนขึ้นยังมีนะสมัยก่อนเนี่ย แต่ถ้าเด็กที่รู้ถ้าเด็กเมืองกาญจะรู้
ใช่ ว่า
เด็กเมืองกาญเนี่ยคือมันจะมีเขาจะเผาอ้อย
อืม
แล้วก็จะมีเขม่าอ้อยมา
อ่าใช่
บางทีอ่ะไปยืนฉี่อ่ะแล้วเขม่าอ้อยมาติดตกใจนึกว่าขึ้นแล้ว <laughs> นึกว่าขนขึ้นแล้วใช่ขนหรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่า
ไม่อ่อนๆนะมันลอยมา
มาลอยมาไงแล้วไปฉี่ไงแล้วขนมาติดดำๆไงตกใจอันนี้ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเขาเรียกว่าขนหรือเปล่าไม่เอาไม่ขำ นะครับ นะฮะ โปรไฟล์ยังปลอมธรรมดาครับทุกวันนี้นะก็คือธรรมดาเนี่ย อ้าวไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นสีสันขำๆสนุกสนานกันไม่ต้องไปซีเรียสพ่อแม่พี่น้อง นะครับยินดีครับยินดีที่เข้ามานะครับ อุตส่าห์เสียสละอินเทอร์เน็ตเข้ามารับชมนะครับขอบคุณด้วยคนมอบ อันนี้เด็กทองผาภูมิต้องรู้คือบางทีไม่รู้ไงว่า แบบเนี้ยสมัยก่อนหาดูยากนะ
ใช่พี่
เนี่ยไอ้ขนเนี่ยเราไม่รู้เป็นยังไงบางทีเห็นเขาเหมาบินมาติดนึกว่าขนแล้วโอเคเป็นหนุ่มแล้ว นะครับ ไม่หรอกครับเขามาทำให้บรรยากาศดีด้วยเพราะว่าตอนนี้จบไหลพอดีคราวนี้ก็จะเหลือพระดีๆ นะครับองค์ต่อไป เฮ้ยมันยังมีพระที่ผมเช่าไว้อันหนึ่งนะโอ้นี่ไม่รู้ใครเก็บไว้เจ้าโอเก็บไว้หรือเปล่า เป็น บูเหรียญหนองบัว อาจารย์ครับหนังสืออีกนานไหมผมจะเร่งให้ทันสิ้นปีอะไรที่ผมทำออกมาต้องดีที่สุดครับพี่แอน แล้วผมบอกเลยว่า หนังสือเล่มนี้ ต้องออกมาพร้อมๆกับเพื่อนๆดูพระเป็นแล้วดราม่ามันจะน้อยมันจะมีคนน่ะที่ นะครับที่ สามารถ ให้คอมเมนต์ ถ่วงดุลนะถ่วงดุลเกี่ยวกับความจริงกับมโนได้นะครับ โอเคนะครับไม่เป็นไรใช่ครับก็พี่จะเอารูปตอนไหนมาลงผมก็ไม่ได้ว่า พี่จะเอารูปตอนเด็กตอนอะไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยก็ผมก็บอกว่า ผมก็บอกแค่ว่าถ้าบัตรประชาชนพี่ไม่ใช่45เนี่ยนะครับ นะถ้ามันใช่จริงคือคุณจะเอารูปตอนไหนมาลงอ่ะผมบอกอะไรครับมันไม่ได้ทำให้ผมรวยขึ้นหรือจนลง นะครับไม่มีอะไรหรอกครับเราก็คุยกันไงพี่เข้ามาคุยกับผมก็คุยด้วยไงครับไม่ต้องไปซีเรียส
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารคลิปใหม่ทุกวัน